ที่บนท้องถนนเนี่ยวินาทีเดียวมันหมายถึงชีวิตจริงๆนะคะแค่เรายับยั้งอารมณ์กันกระบะตู้ทึบกับฟอร์จูนเนอร์ค่ะขับปาดหน้ากันไปมาสุดท้ายมันบานปลายถึงขั้นจอดรถลงมาต่อยกันแล้วมันมีคนตายค่ะ ถ้าดูจากคลิปนี้เป็นคลิปจากไรเดอร์นะที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ตามหลังกระบะตู้ทึบที่มีนายธนทัศน์เป็นคนขับเนี่ยกระบะคันนี้เนี่ยขับอยู่เลนซ้ายสุดแล้วปาดออกไปขวาถึงเลนกลางไปปาดหน้าฟอร์จูเนอร์สีดำแบบกระชั้นชิดจนฟอร์จูเนอร์ต้องกระทืบเบรกอะค่ะแล้วก็บีบแตรยาวเลยนะคะคนขับฟอร์จูเนอร์สีดำคือนายสุทธิกุลนะคะ หลังจากที่มีการปาดหน้ากันเสร็จแล้วปุ๊บคุณผู้ชมเราต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดแล้วล่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานทุ่ม 55 นาที กระบะตู้ทึบของธนทัศน์ปาดหน้าฟอร์จูเนอร์เสร็จแล้วยังไงต่อใช่ไหมคะ พอปาดเสร็จปุ๊บ ธนทัศน์ลงจากรถค่ะ ลงเลยปาดปุ๊บลงปั๊บเลยนะคะเปิดประตูรถลงมาแล้วแฟนของธนทัศน์ก็ลงตามมาด้วยนะคะลงมาเสร็จปุ๊บต่อยกันเลยกับสุทธิกุลนั่นน่ะลงมาต่อยกันแล้วนั่นค่ะ ต่อยกันไปต่อยกันมาสักพักเอ้าธนทัศน์ล้มลงจมกองเลือด แล้วตายค่ะธนทัศน์ถูกแทงเข้าที่หน้าอกขวานะคะส่วนสุทธิกุลเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันค่ะ เขาบอกว่า มีดอ่ะ เป็นมีดของธนทัศน์ไม่ใช่มีดของเขา ธนทัศน์เป็นคนพกมีดแล้วชักมีดออกมาก่อนสุทธิกุลบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีการขับรถปาดหน้ากันแล้วธนทัศน์ก็ลงจากรถมาพร้อมกับสะพายกระเป๋าที่ข้างในมีมีดอยู่พอลงมาชกต่อยกันสักพักแล้วเนี่ยก็ควักมีดออกมาสุทธิกุลก็เลยแย่งมีดแล้วแทงสวนกลับไป
พี่ยืนยันไหมว่าไม่ใช่ของพี่
คุณพี่ครับ ติดอยู่ให้ปัญญาครับ
ครับ นะ
พี่ยืนยันนะว่าอย่างพี่นะ พี่มีอาวุธไหม
มันสู้กันนะครับ
ไม่มีตัวพี่ได้พกอาวุธลงไปไหมมีมีดมีปืนเลยไหม
ไม่มีฮะไม่มี
ไม่มีมีแต่ตัวใช่ไหม
ครับเขา ตอนที่สู้กันมันผมลงไปแล้วตอนที่เขาไล่แทง
อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากฝั่งของนายสุทธิกุลซึ่งก็เลือดอาบเหมือนกันแล้วก็เลยต้องย้อมสี
ติดอยู่ให้ปัญญาครับ
พี่ยืนยันนะว่าอย่างพี่นะ
ที่หัวเอาไว้อย่างนี้นะคะเขายืนยันว่ามีดไม่ใช่ของเขาคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือแฟนสาวของนายธนทัศน์ค่ะยังอยู่ในอาการช็อกแล้วก็เสียใจอยู่เลยนะคะเธอบอกว่าไม่รู้เลยว่าตอนแรกเกิดอะไรขึ้นแต่แฟนเธอก็คือธนทัศน์เนี่ยบอกว่าฟอร์จูเนอร์ขับเบียดขับจี้และบีบแตรลากยาวแถมยังเปิดกระจกมาให้รวยอีกโมโหแฟนเธอก็เลยขับรถไล่ตามตะโกนเรียกให้จอดแต่อีกฝ่ายไม่จอดก็เลยปาดหน้าซะเลย
อันนี้หนูไม่รู้ว่าแฟนหนูปาดหน้าเขาหรือว่ายังไงหนูได้ยินก็คือแฟนหนูบอกว่าเขาอะเหมือนขับรถจี้ตูดอะพี่เบรกหยุดเบรกหยุดแล้วเขาก็บีบแต่ลากยาว
อืม
เสร็จแล้วเขาก็เปิดกระจกมาด่าแฟนหนูว่า
อืม
แฟนหนูก็เลยขับตามไปแล้วก็มีปากเสียงกัน
หลักๆไม่ป้องกันตัวหรือว่ายังไงตอนนั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โอเค แล้วทีนี้ทางฝั่งของคนก่อเหตุตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคือเขาจ้วงแทงเลยใช่ไหม
อันนี้คือหนูไม่รู้เพราะว่าหนูนั่งอยู่บนรถ
โอ้เราไม่ลงรถตอนนั้น
ไม่หนูไม่ได้ลงเพราะว่าตอนแรกหนูห้ามเขาหนูคิดว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขาก็จะขึ้นมาอะไรอย่างงี้หนูไม่คิดว่าแบบว่าเขาจะโดนอะพี่
ร่างของธนทัศน์นะคะครอบครัวก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสำโรงใต้ค่ะ แม่ของผู้ตายอ่ะโอ้โหใจสลายเลยนะคะเดินไปเคาะโลงคุยกับลูกอะค่ะ
แม่รู้ว่าหนูไม่ใช่เป็นคนโหดร้ายที่จะฆ่าเขาได้ ถึงหนูพกมีดไปจริงแต่หนูไม่กล้าที่จะทำเขาแรงขนาดนั้นแต่เขาว่าโหดเหี้ยมกับหนูมาก เขากล้าฆ่าหนูได้แทงหนูในทีเดียวตายได้อะเขาโหดร้ายมากนะลูกนะ แม่จะสู้ให้หนู ให้ความเป็นธรรมให้หนูนะลูก ให้หนูไปสู่สุคตินะลูก
พ่อของธนทัศน์บอกว่ายอมรับเลยว่าลูกชายเป็นคนใจร้อนเรื่องที่เกิดขึ้นเชื่อว่าลูกน่าจะโมโหที่ถูกด่า ก็เลยหยิบมีดออกมาเพื่อป้องกันตัวคือพ่อบอกลูกชายเนี่ยขับรถส่งของก็ต้องพกมีดอยู่แล้วเป็นปกติ พ่อก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องถึงที่สุดเหมือนกันนะคะเพราะว่าดูจากบาดแผลเนี่ยเหมือนเขาตั้งใจแทงจุดสำคัญเหมือนกะเอาให้ตายอ่ะ
ฝาก สื่อออกไปด้วยแล้วกันว่าถ้าคุณผู้ชายพอผู้ใหญ่พอ รับผิดชอบเถอะครับนะ ถ้าบอกว่าเป็นทะเลาะวิวาทกันแล้วมันถึง โฟกัสตรงจุดตายเนี่ย คนคนนี้ต้องมีประสบการณ์แล้ว รู้แล้วไอ้จุดแทงตายมันตรงไหน
อยากให้เขามาขอขมาศพไหม
เมื่อคืนผมบอกผู้กำกับเขาบอกต้องการไงก็อยากจะให้ เขาอะมากราบศพขอเข้ามาเพราะผมเห็นสักเต็มตัวขนาดนั้นน่ะ นะถ้าไม่มากราบนี่ก็อย่าไปสักมันเลยนะ ใจคุณไม่ถึงพอแต่ถ้านักเลงจริงนะมันต้องจบตั้งแต่ต่อยกันรอบแรก เพราะรู้ว่าคู่ต่อสู้ สู้ไม่ได้ตัวเล็กกว่าบางกว่า นะ เมื่อคืนผมก็ปล่อยอารมณ์ไปเหมือนกันบอกว่าถ้ามึงอยากจะต่อยมึงต่อยกูนี่มึงอายุเท่ากันแต่เขาไม่รู้ได้ยินหรือยังนะมันเป็นคำสุดท้ายแล้ว
แม่เองอะค่ะก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะเพิ่งได้คุยกับลูกชายเองลูกยังบอกอยู่เลยว่าแม่หนูอยากกินกระเพราหมูกรอบ
อืม
แล้วพอตกค่ำอะกระเพราหมูกรอบยังไม่ได้กินแต่ลูกตายอะ
เขาแทงในทีเดียวเลยอ่ะ แทงจนมีดหักอ่ะ มันโหดมากมันใจร้ายจริงๆให้เขามารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำแม่กลัวเรื่องคดีที่เขาจะเพราะเขามีอิทธิพล แม่ดูแล้วว่าเขาจะน่าจะ เป็นคนมีฐานะอยู่ แม่ก็ไม่มีอะไรที่จะไปต่อกรกับเขา
เราก็โทรไปสอบถามข้อมูลจากภรรยาของนายสุทธิกุลด้วยนะคะที่เป็นคนขับฟอร์จูเนอร์สีดำอ่ะ เขาก็บอกว่าตอนนี้สามีพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านส่วนเรื่องจะไปขอขมาศพอะไรยังไงเดี๋ยวขอปรึกษาทางตำรวจก่อนว่าจะทำยังไงได้บ้างนะคะ ในทางคดีนะคะทางด้านผู้กำกับสภ.สำโรงเหนือค่ะก็แจ้งข้อกล่าวหานายสุทธิกุลทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายญาติก็ขอยื่นประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนซึ่งตำรวจก็อนุญาตนะคะไม่ได้คัดค้านเพราะไม่ได้มีพฤติการหลบหนีค่ะส่วนประเด็นที่นายสุทธิกุลอ้างว่าป้องกันตัวอันนี้เนี่ยก็มันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะพูดได้สุดท้ายแล้วมันก็ต้องไปให้การกันในชั้นศาลไปสู้กันในชั้นศาลนั่นแหละค่ะว่ามันเป็นแค่การป้องกันตัวหรือมันเป็นการ ป้องกันตัวเกินกว่าเหตุหรือมันจะยังไงอันนี้ก็ต้องรอให้มันไปจบที่ศาลนะคะ